สวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าผมทักพี่ผมไปว่ามีกี่คนตอนนั้นคือผมจะเล่นด้วย แล้วพี่ผมตอบมีสี่คน แล้วผมมีสองคนนะ ผมนึกว่าพี่แกจะขาดคน แล้วพี่แกบอกว่าอยากเห็นผมเล่นฆาตกร ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ก็เริ่มเกมเลยแล้วกัน เมื่อตัวตึง ต้องพูดว่าไงดี เมื่อตัวตึง fivem แห่ง What City อยากจะเจอกับนักแข่ง Dead by Daylight เราก็เลยต้องจัดให้สักหน่อย ก็คือเขาขอจัดหนักๆนะ ผมเลยหยิบ The Bite มาเล่น ก็บอกเลยว่าไม่มีปานีแน่นอน แล้วปั่นเครื่องระเบิดด้วย อ่าฮ่าเลี้ยวไปตีปุ๊บ เอ้า <laughs> ทำไมเจอ เจอคนนี้ได้เจอ เอ้า แล้ว เอ้า มาไงอะ ตรงนี้มีกี่คนเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เลี้ยวกับ อ้าว ฉีกอย่างงี้ ตายยากเปล่าป้าพาย ตีหลอก <laughs> เชิงเชิงครับพี่ ผมเชิงนะ อันนี้คือตัวตึงใน What City เลยป่ะครับเนี่ย แก๊ง แก๊ง All Queen ใช่ไหม AQ ก็คือ All Queen ป่ะ นี่ ย่อทำไรเจ๊ พี่เจ้ อันนี้พี่เจ้ นี่เลี้ยวขึ้นด้วย ตีก่อนแล้วกัน เลยมาไกลก่อน เฮ้ย เลยมาไกลอยู่ เฮ้ย ถูกแล้ว ยังไง หลอกไฟนะพี่ ตายยาก เทรด อุ้ย เป็นคนดีอ่ะ พี่เจ้เป็นคนดีมากเลยอ่ะ ของจริง เทรดเพื่อนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปไล่ ไล่ใหม่ได้ ผมแขวนก่อน เอาแล้วปั่นเครื่องระเบิดด้วย ทำอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่า ใครเนี่ย อุ้ย อุ้ย ยังไง โค้ง ติดร่องอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ น่าจะพี่ เอ้า นี่มันพี่เบลนี่นะ นี่คนนี้ตัวตึงเลยเมื่อก่อนนักแข่ง Dead by Daylight Thailand แล้วหลอกไฟไง เฮ้ย ไม่หลงอ่ะ ไม่ ไม่มองหลังหน่อยหรอ แล้วหลอก <laughs> ตายยากว่ะ <laughs> ทำไรอ่ะ พี่เบลทำไรอ่ะ อันนี้คือตัวตึงใช่ไหม เมื่อก่อนนักแข่งนะ เดี๋ยวนี้ไปได้ดิบได้ดี What City แล้ว <coughs> เขาไป cover ใครนะ ตอตติฮาร์ปใช่ไหม ผมไม่ ไม่ค่อยได้ดูอ่ะ น่ามาลีว่าเขาเป็นพี่ผมนะ ชื่อมาลี ตรงนี้น่าจะมีคน ฮ่าปล่อยมือ อื้อหือ อ้าว แล้วเจอคนนึง ขอแวะตีก่อนนะครับพี่ อื้อหือ แล้วเจอคนเจ็บด้วย อืม เจอหมดนะ ยังไงสถานการณ์เริ่มแย่แล้วนะ เริ่มตึงเครียด เจ๊หวัง เจ๊หวังทำไม โอ้ ตายยาก สวย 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 คือ คือพี่ พี่คนนี้เขาเพิ่งหัดเล่น เมมก่อน ผมเมมก่อน พี่คนนี้ เจ๊หวังเขาเพิ่งหัดเล่น เดดบาย ไม่นานอ่ะ ผมจำได้ แต่เขาเล่นเก่งมากเลยนะ แบบหัดไม่นาน แล้วอยู่ไหนอ่ะโอ้ ไม่มีอะไรเย็นนะตรงเนี้ย <laughs> มีการแวะมาดูด้วยเฮ้ยผมชนเฮ้ยตีไหมยังไงพี่ยังไง แบบเป็นพี่ป่าวะคนเนี้ย ไม่น่าใช่ปะ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ชื่อทุกคนน่ะ โอเคหลอกหลอก หลอกหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกนี่แน่ <laughs> ผมหลอกเก่งนะแต่พี่เบลหลอกเก่งกว่า แก๊สหมดแก๊สหมด ต้องเรียกอะไรอ่ะเรียกพี่เบลไม่ได้ดิ ต้องเรียกพี่ซัมเหรอ เขาเป็น code name ไปไหนอ่ะวิ วิวิเอ้าหน้าลื่น ไปไหนเข้าบ้านใหญ่ อีกาพุ่งอีกาบินทุย นั่นน่าทำไรนี่แน่ คนนี้ชื่อลูกพีช โอเค ลูกพีช น่าจะเป็นน้อง นี่ ลองลูกพีชก็ล้มไปก่อนนะครับ อืม นี่ก็หัดเล่นไหม นี่เจอตัวตึงแล้วมาเลยขอดูหน่อยสเต็ปตัวตึง ตัวตึง <laughs> เป็นไงเล่า ตัวตึงเหรอตัวตึงเหรอตัวตึงเหรอพี่มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ขอหน่อยขอดูหน่อย ถ้าผมจะดูเชิงพี่ผมต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วผมพุ่งเลยไงผมพุ่งเลยไง พี่รู้จักเปล่านักแข่ง Dead by Daylight Thailand นะ The Bike ตัวตึงไง เออตัวตึงระดับ top top ของประเทศแล้วพุ่งไงแล้วเจอหมดเจอหมดเอาล้มก่อนคนนึง เจออีกสองเจออีกสองคนนึงไปแตะเอาคนนี้ก่อนแล้วกันเอาหุ่งเชิงเชิงเชิงได้เชิงได้ ก็แวะไปตีคนไกลก่อนแล้วกัน นี่มันอยู่ในการคำนวณหมดแล้ว ตึงตึงตึงเดี๋ยวไม่พอว่ะ เฮ้ยพี่เจ้เขาเล่นดีมากเลยนะตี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 ขู่ตีขู่ตีขู่โอเค <laughs> ไม่โลกหน่อยเหรอ เฮ้ยเอาแยะเอาแยะปีนเข้าอีกแยะเอ้า <laughs> เฮ้ยตายแยกติดหมู <laughs> ตายแยกติดหมู <laughs> ไปไหนอะแต่ยังอ่ะ อันนี้ใครอ่ะจำไม่ได้
มาแล้ววะ
ใคร
เอ็กซัพพอร์ตถือ
เดี๋ยวกล้าเดี๋ยวเพิ่ง
ตาลายชิบหายเลยไม่ตัด
อันนี้ใครอ่ะ
วันสองวัน
ไอ อ๋อนี่พี่พี่ซัมต้องเรียกพี่ซัมอันนี้ขอดูสเต็ปพี่ซัมหน่อยครับ ไม่พับไม้ด้วยเป็นไงเล่าโคตรตึงอ่ะอืมไม่พับไม้ก็ล้มไปก่อนนะพี่ แล้วผมไล่แบบว่าไล่มันๆให้อ่ะผมไม่แขวนนะ เดี๋ยวผมจะลองพยายามทำให้ล้มหมดแล้วกัน อยู่ไหนอ่ะเขาแตกกันเร็วมากเลยอ่ะ ฮิวนะฮิวขวาล่าง อื้อหือนึกว่าน่าจะลื่นตรงนี้ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนอ่ะไปแอบไหนกัน ผมแขวนนะเฮ้ย นึกว่ามีคนมาแตะเมื่อกี้ โอเค ตายยังอ่ะ พี่เบลตายยังวะ จำไม่ได้แล้วเฟสไหน แขวนเลยแล้วกัน พี่แตะกันเก่งเกินน่าจะล้มสี่อย่างแล้วไม่ดิ้นด้วย <laughs> ยอมรับชะตากรรม โอเค ทำให้เกมนี้มันจบแล้วกันไม่อยากให้พี่เขารอห้องนาน เดี๋ยวผมรีบส่งหลายๆคนไปอยู่เป็นเพื่อน แล้วโดดลงมาแล้วหลบ หลบไม่ได้นะหลบไม่ได้นะ แขวนเลยละกัน แขวนลูกพีช เฮ้ยแต่เขาเอาจริงถึงเขาเพิ่งหัดเล่นกันแต่เขาก็เล่นกันเก่งนะ คือที่เขาแบบว่าเอ้า อืมเป็นไงเราก็โดนไปก่อนนะ เฮ้ยหลอกอ่าเดี๋ยวดูการหลอกไฟนี่ หลอกไฟคมๆอุ้ยตายยากคมจัด นี่เพิ่งหัดเล่นจริงปะเนี่ย What ฮะ สวนกระแสทาราอย่างนั้นเหรอ เจอเจ้ What เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เจ้เอ้า เดี๋ยว อะไรอ่ะ ฮะหรือพี่เจ้สวนเออพี่เจ้น่าสวนไปเพราะว่ารอยเลือดมันไม่มี เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยตายยาคมจัด พุ่ง ไม่พุ่งดีกว่าเดินแล้วกัน ตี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 กูตีกู <laughs> หยอกนะพี่หยอกหยอก ยังไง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 พี่ยังไงยังไง เฮ้ย <laughs> ไม่มองแล้วอ่ะ โอเค รีบส่งไปอยู่กับพี่ซัมดีกว่า ต้องเรียก เรียกพี่ซัมหรือพี่เบลดีวะเออ เรียกพี่เบลดีกว่าแล้วกัน พุ่ง อยู่ อยู่ขวาล่างไม่ใช่ อย่างนี้แหละ ไม่ใช่ อีกาไม่บิน ตรงนี้ไม่มีต้องมาช่วยเปล่าแฟมิลี่อ่ะเฮ้ยผมบอกเลยนะต่อให้หัดเล่นนะผมก็ไม่ปาณีนะ อืมในเมื่อขอหนักๆอ่ะผมก็จะเล่นแบบหนักๆให้อ่ะ แต่ยากแต่ยากไปก่อน อื้อหือโคตรเชิงอ่ะ เอาอีกคนละกัน นี่แน่ ขอแวะก่อน ขอแวะก่อน แวะมาดักหน้าปากซอย แล้วไงเข้าตู้เลย ตีเลย จะตีซะหน่อย มันได้จับอ่ะ โอเค เจอคนผมจบเกมเลยดีไหม ผมว่าผมจบเกมเลยกัน แล้วผมก็ชักปลั๊กไปเล่นเกมใหม่ อื้อหือเป็นไง บอกแล้วว่าผมไม่มีปานี เออ ว่าแต่ปานีนี่ชื่อใครวะ ก็เดี๋ยวผมว่าผมชักปลั๊กแล้วเริ่มเกมใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเขารอนานอ่ะ มันรู้ มันรู้แล้วว่าเกมเป็นไงอ่ะ ก็คือเขาเขาขอตึงๆนะ คือเขาขอหนักๆเลย เขาอยากรู้ว่าถ้าเจอ killer แข่ง นักแข่งเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าเขาอยากรู้ไง เพราะว่าเขาเพิ่งหัดเล่นกัน แล้วอย่างพี่บางคนเขาก็เล่นมานานแล้วด้วยสลับกันแหละ ก็มีบางคนหัดเล่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเขากด public อ่ะ เขาก็ไม่ค่อยเจอ killer เก่งๆอ่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเจอ killer เก่งๆขึ้นจะเป็นยังไง ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ แล้วกูตั้งชื่อคลิปอะไรดีเนี่ย ซีรีส์ตบ แก๊งออควีนใน What City โอเค เดี๋ยวเรารับชมคลิปต่อไปครับ